สวัสดีครับนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับโดยการเรียนรู้ที่ 3 สร้างสุขด้วยความพอเพียง เรื่อง ปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2 หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ประกอบด้วย 3 บ่วงคือ พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะครับ แล้วก็อีก 2 เงื่อนไขคือ ความรู้คุณธรรม เพื่อนำไปสู่เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมที่ สมบูรณ์ยั่งยืนนะครับ พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ประกอบด้วย 3 ห่วง ห่วงที่1นะครับ พอประมาณ ความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปนะครับ ไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เช่น การผลิตและการบริโภคที่อยู่ในระดับพอประมาณ ห่วงที่2นะครับ มีเหตุผลนะครับ หมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับ ระดับความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆ อย่างรอบคอบ ห่วงที่3นะครับ มีภูมิคุ้มกันนะครับ หมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อม รับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ที่เกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต 2 เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขแรกนะครับ ความรู้ประกอบด้วยความรอบคอบเกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นนะครับ มาพิจารณา ให้เชื่อมโยงกันเพื่อ ประกอบการวางแผน และความระมัดระวังในการปฏิบัติ เงื่อนไขที่2นะครับ คุณธรรม หมายถึงนะครับที่จะต้องปฏิบัติเสริมสร้างประกอบด้วยมีความตระหนักในความ คุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต ดังนั้นนะครับถ้าเราทุกคนนะครับ ปฏิบัติตามแบบของพระองค์นะครับโดยการนำเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัตินะครับ ไม่ว่าจะด้านการงานใดๆนะครับทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจขยันอดทนซื่อสัตย์นะครับ มีความเป็นนักปรัชญา นะครับใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างรอบคอบนะครับเพื่อความสุขความเจริญ ต่อตนเองและสังคมนะครับ หาก็จบลงไปแค่นี้นะครับ ครูหวังว่านักเรียนจะกลับไปทบทวนเนื้อหานะครับให้เข้าใจในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็นำไปปฏิบัตินะครับในชีวิตประจำวันนะครับ ครับคุณครูขอจบเนื้อหาไปแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ